สวัสดียามเช้าจากประเทศเยอรมันนะคะ ยามเช้าเช้าก็พระอาทิตย์เพิ่งขึ้นนะคะ สูงได้ขนาดนี้ก็ช่วงนี้เป็นช่วง สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ วันนี้จะพามารู้จักผักมาเก็บผักธรรมชาติกันนะคะ ที่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตไม่มีขายค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับผักอีกชนิดหนึ่งนะคะ อันนี้เรียกว่า Schaumkraut นะคะ เดี๋ยวมีนาจะขึ้นเป็นภาษาเยอรมันให้นะคะ เป็นภาษาเยอรมันผักชนิดนี้นะคะ ทานดีทานอร่อยมีคุณค่าทางอาหารสูงนะคะ อย่างกับช่วงหน้าหนาวนี่ใครเบื่ออาหารหรือผักในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ สีเขียวๆช่วงนี้ซูเปอร์มาร์เก็ตไม่ค่อยมีนะคะ นี่มีนาจะมาแนะนำเลยนะคะ เป็นผักที่ทานสด ไม่ว่าจะต้ม แกง หรือลวกจิ้มน้ำพริกทานสด รอบนี้มีนาจะเก็บเอาไปดองนะคะ เอาไปดองเหมือนเราดองผักส้มผักเสี้ยนเลยนะคะ นี่ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือดอกสีขาวค่ะนะคะ เห็นเล็กๆอย่างนี้ก็คือเขายังไม่แก่เนาะ ใครยังไม่รู้จักมารับมาชมกันเลยนะคะ มาฟังมีนาคุยเลยค่ะ อันนี้เป็นผักที่มีคุณค่าทางอาหารสูงมากเลยนะคะ ก็คือมีนาก็ทานมาหลายปีแล้วนะคะ แต่ว่าคนฝรั่งเขาจะไม่ค่อยรู้จักนะคะ มันเป็นผักธรรมชาตินะคะ เหตุผลที่เขาไม่รู้จักก็คือว่า ผู้หลักผู้ใหญ่เขาไม่ได้สอนให้กินหรือไม่ได้แนะนำให้กินนะคะ เขาก็จะไปซื้อผักแต่ตามซูเปอร์มาร์เก็ต ที่เด็กรุ่นหลังก็ไม่ค่อยได้รู้จักกันนะคะ ผักชนิดนี้ทานดีนะคะ รสชาติเป็นอย่างไรนะคะ รสชาติเป็นอย่างไร คือรสชาติของเขาจะเหมือนคล้ายๆผักกาดหินนะคะ ใครรู้จักผักกาดหินไหมคะ ผักกาดหินหรือผักกาดเขียวนะคะ เขาจะมีรสหืนๆขมๆซู่ๆซ่าๆนะคะ เหมือนกับเรตติ้งนะคะ ผักกาดหินเลยนะคะ นี่งวดนี้ถึงมีนาบอกว่ามีนาจะเอาไปดองนะคะ จะเอาไปดอง งวดที่แล้วมีนาก็ไปลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ ผักชนิดนี้เข้ากันดีมากเลยนะคะ กับลาบ ใครกินลาบกินก้อย เพราะเขามีความหืนๆออกมานะคะนี่ จะเห็นขึ้นทุกที่ตามธรรมชาตินะคะ โดยเฉพาะสวนผักนะคะ สวนผัก ยิ่งตรงไหนที่มีเขาขุดดินทำแปลงผักใหม่ๆ ผักชนิดนี้จะขึ้นเยอะมากเลยนะคะ ที่เห็นนี่มีเห็นไหมคะว่ามีนาเก็บนี่ก็ออกดอกแล้วนะคะ ใครยังอยู่ในความหนาว ก็ออกนอกบ้านหาเก็บได้แล้วนะคะ เนี่ยขึ้นเยอะแยะเลยนะคะ นี่เต็มเลยเป็นผักธรรมชาตินะคะ เป็นผักธรรมชาติ เก็บไม่เสียตังค์เขาไม่ห้ามนะคะ เพราะมันเป็นผักเป็นถ้าคนฝรั่งเขาจะบอกว่าเป็นวัชพืชนะคะ เป็นวัชพืช เราเอามาให้ชมดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นดอกสีขาวนะคะ แล้วเขาก็จะมีคู่เหมือนนะคะ แต่ว่าทานได้คู่เหมือนจะออกขุยๆสักหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วคู่เหมือนจะมีเมล็ดหรือมีฝักเป็นรูปหัวใจนะคะ นี่อ่อนๆเลยนะคะทานดีทานอร่อยค่ะ โอ้กับลาบกับก้อยนี่เข้ากันดีมากเลยนะคะ งวดนี้มีนาก็จะเก็บไปเยอะสักหน่อยหนึ่งไปทานกับส้มตำก็เข้ากันดีเลยนะคะนี่ก้อใหญ่ๆเลยนะคะ ใครบอกว่าผักยังไม่ออกนะคะผักออกแล้วนะคะสาวๆอยู่ทางยุโรปทั้งหลายนะคะ ออกเก็บผักได้แล้วนะคะ นี่ยอดใหญ่ๆงามๆวันนี้มีนาก็กะว่าจะเอาไปสักตะกร้าหนึ่งนะคะตะกร้าใหญ่ๆ เพราะว่าเราจะเอาไป คั้นส้มนะคะเป็นผักผักดองนะคะผักดอง พอรสชาติเขาออกหืนๆไปทำผักดองนี่เข้ากันดีมากเลยนะคะ เราเอาไปบ้านแล้วก็จะเอาไปเลือกอีกทีหนึ่งนะคะ ไปเลือกไปตัดคั่ว ทำให้สวยแล้วก็สงสงน้ำล้างให้สะอาดสักสามสี่น้ำนะคะ เป็นผักปลอดสารพิษนะคะนี่แป๊บเดียวมีนาก็ได้เยอะแยะแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่เรามาหาเก็บผักนะคะ ข้างบนนี่เขาก็จะปลูกหญ้านะคะว่าหญ้าปีที่แล้วเขาปลูกคะน้านะคะดอกเหลืองอลามปีนี้เขาปลูกหญ้านะคะเอาไว้ให้งัวให้ให้วัวนะคะ ก็คือทุกปีเขาก็จะเปลี่ยนสลับปรับเปลี่ยนกันไปนะคะ เขาจะปลูกไม่ซ้ำกันเนาะนี่ก็คือบรรยากาศที่เรามาเก็บผักนะคะ ยอดใหญ่ๆงามๆตรงนี้กำลังอ้อๆเลยนะคะ สดๆอ่อนๆเลยจ้าตรงนี้จ้า นี่ ผักชนิดนี้ธรรมชาติในซุปเปอร์มาร์เก็ตไม่มีขายนะคะ ใครอยากทานผักเขียวๆมีรสชาติรู้สึกว่ากินแล้ว สดชื่นแข็งแรงนะคะก็นี่เลยค่ะมีนาแนะนำเลยนะคะ เป็นผักขึ้นชื่อในหนังสือนะคะไม่ใช่ว่ามีนาจะมาค้นพบแล้วก็หาทานนะคะ ใครไม่มั่นใจนะคะกดเข้าไปที่ Google นะคะ Google แล้วกดไปที่คลิปรูปภาพนะคะแล้วก็ถ่ายรูปเลยนะคะ ถ้าชื่อนะคะเหมือนกับของมีนาใช่เลยค่ะใช่เลยนะคะนี่ขึ้นเยอะแยะเลยนะคะเขียวข้างขอบทางนี่ขึ้นเยอะแยะเลยเก็บไม่หวาดไม่ไหวนะคะ ลูกเล็กๆก็เยอะ นี่อันนี้อู้กอใหญ่ๆอ่อนๆเลยจ้ะ นี่เห็นไหมคะ นี่ตอนที่เขาอ่อนๆนะคะนี่อ่อนๆสวยๆ เห็นไหมคะใบเขายอดเขา ถ้าใครไม่มั่นใจนะคะก็เอามากัดเลยนะคะรสชาติจะเหมือนผักกาดหินนะคะผักกาดหิน กัดชิมดูเลยค่ะสดๆจะรู้นะคะ เอาเก็บค่ะมีนาขอเก็บก่อนนะคะ เอาไปเทรวมกันไว้ก่อนนะคะ นี่คือผักของเรา เราจะเก็บจนล้นตะกร้านะคะ ตอนนี้ผักของเราก็เก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ เต็มตะกร้าจักรยานนะคะ แล้วก็ถัง อันนี้เก็บจริงนะคะ เก็บจริงทานจริงนะคะ ไม่ได้เก็บทำหรือเอาไปโยนทิ้งนะคะ เราจะเอาไปส่วนหนึ่งเราจะเอาไปดองนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งมีนาจะไปลวกจิ้มน้ำพริกจะอร่อยอร่อยจ้ะ ดูสีสันหน้าตาและวิตามินสูงมากเลยนะคะ ผักใบเขียวธรรมชาตินะคะ หาเก็บได้เก็บฟรีนะคะ ตามท้องไร่ท้องนา ยังไงมีนาก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปมีนาและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่างที่มีนาบอกใครไม่มั่นใจนะคะ ถ่ายคลิป Google เช็คข้อมูลดูเลยนะคะ ไม่ต้องโหลดแอปนะคะ นี่ก็ถังของเราก็เต็มแล้วนะคะ ยังไงมีนาขอกลับบ้านไปทำกับข้าวไปลวกผักกินก่อนนะคะ เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวมีนาจะเอาคลิปที่มีนาคั้นผักส้มเสร็จแล้วนะคะ อาทิตย์หน้าสักอาทิตย์หน้าจะเอามาให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่ารสชาติอร่อยแค่ไหนนะคะ ก็ไม่ต่างกันกับผักกาดหินนะคะผักกาดหิน ขอบคุณทุกคนมากๆจ้า สวัสดีค่ะ